ถ้าสำหรับหนูนะสำหรับเชลลี่เชลลี่รู้สึกว่าอยากได้คนที่
อ่า
in trend
อืม
แบบเป็น generation ใหม่ๆที่ที่มีหัวที่สมัยใหม่
อืม
พูดจริงทำจริงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ถ้าถ้าเป็นแบบรวมๆก็อยากให้ได้เจอคนที่โปร่งใสจริงๆแล้วกันแล้วก็อยากจะทำเพื่อประเทศจริงๆค่ะงบประมาณที่รัฐได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อยากให้มันเข้าถึงทุกๆคนในสังคมจริงๆไม่ใช่แค่กลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง
อืม อยากได้ความช่วยเหลือจากรัฐบาลก่อนที่ประชาชนจะช่วยเหลือกันเองใช่ประชาชนช่วยเหลือกันเองก่อนถึงจะได้รับความช่วยเหลือจากรัฐบาลจริงๆที่แบบโดยตรงจริงๆอะไรเงี้ยซึ่งมันอาจจะล่าช้าไปในบางครั้ง
เชลลี่พันดาวนะคะก็อยากชวนทุกคนนะคะประชาชนมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งของตัวเองนะคะยิ่งใช้สิทธิ์นะคะเราแบบยิ่งมีโอกาสที่ดีมากขึ้นนะคะ
ใช่ค่ะก็อย่าลืมมาใช้สิทธิ์ของตัวเองนะคะทุกคนมีสิทธิเป็นของตัวเองก็ออกมาใช้สิทธิ์ของตัวเองกันค่ะ
ต่อไป
สวัสดีค่ะเชลลี่ค่ะ
สวัสดีค่ะพันดาวค่ะ
ก่อนอื่นตอนนี้กำลังจะเข้าสู่การเลือกตั้งแล้วในวัน
อืม
อืม
เดือนหน้า
ค่ะ
ผู้นำแบบไหนคะที่เราอยากได้มาเป็นผู้นำประเทศไทย
ถ้าสำหรับหนูนะสำหรับเชลลี่เชลลี่รู้สึกว่าอยากได้คนที่
อ่า
in trend
อืม
แบบเป็น generation ใหม่ๆที่ที่มีหัวที่สมัยใหม่
อืม
อืมแล้วก็มีความเขาเรียกว่าอะไรมีมีความทำได้ในสิ่งที่ตัวเองพูด
อ่าพูดจริงทำจริง
เออเป็น พูดจริงทำจริงอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่อาจจะไม่ได้ต้องแบบเวอร์อะไรมากแต่ว่าแบบ just do it <laughs> ค่ะ
เอ่อตัวพันดาวเองพันดาวอยากได้ผู้นำที่เอ่อไม่ได้มองแค่ภาคใหญ่อะค่ะแต่อยากให้มองถึงภาคย่อยด้วยที่เป็นแบบทั้งคนที่อยู่ในชนบทไม่ใช่แค่คนในเมืองอะค่ะอยากให้แคร์ถึงคนที่แบบอาจจะขาดโอกาสกว่ากว่าคนในข้างในจริงๆอะไรอย่างเงี้ยอยากให้แบบทุกอย่างมันไปถึงคนที่ขาดหรือว่าแบบโอกาสอาจจะแบบไม่เท่าเราอะไรอย่างเงี้ยอยากให้ผู้นำ
อืม
ได้คำนึงหรือหรือว่าตระหนักถึงสิ่งนี้จริงๆอะค่ะแล้วก็ถ้าถ้าเป็นแบบรวมๆก็อยากให้ได้เจอคนที่โปร่งใสจริงๆแล้วกันแล้วก็อยากจะทำเพื่อประเทศจริงๆค่ะ
อืม อืม
นโยบายไหนคะที่เราคิดว่าอยากให้นายกในอนาคตมาแก้ไขให้แบบทันท่วงทีเลยที่สำคัญที่สุดอย่างเช่นเรื่องของปากท้องเรื่องของรถติดเรื่องของมลพิษเรื่องของเศรษฐกิจอะไรต่างๆในแง่แง่นี้
ของเชลลี่น่าจะเป็นเรื่องของปากท้องประชาชนมากกว่าค่ะเพราะว่าเชลลี่รู้สึกว่ายังมีคนอีกหลายคนมากๆที่เขาเรียกว่าอะไรอะต้องการความช่วยเหลือแต่ยังไม่ได้รับความช่วยเหลือที่เข้าถึงจริงๆใช่ก็ก็อย่างที่พี่พันดาวพูดก็คืออยากอยากให้นึกถึงประชาชนก่อนพุทธประชาชนก่อนอย่างอื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบที่แบบจริงๆ
อืม อืม
ใช่ค่ะไม่ใช่แค่คำพูดอืม
ถ้าถ้าต้องเลือกสักสักอย่างหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยจากที่พูดไปเมื่อกี้ก็คงจะเป็นเรื่องของในส่วนของสาธารณสุขแล้วกันค่ะเพราะว่าจริงๆแล้วอย่างพันดาวเองก็เป็นคนที่มีโอกาสคนหนึ่งที่อยู่ในเมืองเนาะแต่ว่าตอนที่เราได้แบบไปลงพื้นที่จริงๆแล้วแบบไปแบบอยู่บนดอยจริงๆอะไรเงี้ยหลายๆคนยังเข้าไม่ถึงสิ่งนี้มากๆแล้วก็ เขาไม่ได้สะดวกเหมือนเราอะไรอย่างเงี้ยหลายๆอย่างการเดินทางการคมนาคมหรือว่า
อืม
ทุกอย่างมันยังไม่ได้เอื้อสำหรับเขาจริงๆซึ่ง
อืม
งบประมาณที่รัฐได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อยากให้มันเข้าถึงทุกๆคนในสังคมจริงๆไม่ใช่แค่กลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง
อืม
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 เหมือนเขาเรียกอยากได้ความช่วยเหลือจากรัฐบาลก่อนที่ประชาชนจะช่วยเหลือกันเอง
อ่าอันนี้ถือว่าสำคัญแต่ว่าสิ่งนี้เห็นเห็นมาตลอดทั้งปีที่แล้ว
อ่า ใช่
ถูกไหมคะที่ประชาชนช่วยเหลือกันเองก่อน
<laughs> ใช่ค่ะ ใช่ประชาชนช่วยเหลือกันเองก่อนถึงจะได้รับความช่วยเหลือจากรัฐบาลจริงๆที่แบบโดยตรงจริงๆอะไรเงี้ยซึ่งมันอาจจะล่าช้าไปในบางครั้ง
อืมอยากให้แก้ไขตรงนี้เนาะ
อืม
สุดท้ายนี้ค่ะอยากให้เชิญชวนเลือกตั้งหน่อยในวันที่แปดกุมภาพันธ์นี้ ไม่ต้องพูดวันก็ได้แต่ว่าเชิญชวนเลือกตั้งก็ได้
ค่ะเชลลี่พันดาวนะคะก็อยากชวนทุกคนนะคะประชาชนมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งของตัวเองนะคะ ยิ่งใช้สิทธิ์นะคะเราแบบยิ่งมีโอกาสที่ดีมากขึ้นค่ะ
ใช่ค่ะก็อย่าลืมมาใช้สิทธิ์ของตัวเองนะคะทุกคนมีสิทธิ์ที่เป็นของตัวเองก็ออกมาใช้สิทธิ์ของตัวเองกันค่ะ
ต่อไป
ติดตามข่าวบันเทิงได้ที่ NineEntertain ทุกช่องทาง กดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะ